อยู่ได้แม่น้ำมันนี่ประกาศข่าว นี่บ้านเมียไอ้เกียรติ
ดูน้ำน้ำ
ยาสวดน้ำน้ำพนะลูกเจ้า เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวถ้วยมาก่อน สวดน้ำน้ำสวดน้ำน้ำให้ลูกเจ้า
มีไม่เห็นหลับซะมันอาปาก
สวดน้ำน้ำ
มาสวดระวังแล้วมาสวดบ้าง
สวดน้ำน้ำ
แซ่บแห้งมายืนเต้นตรงนี้เต้นตรงนี้มา เต้นดู แซ่บ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้หล่าได้มีโอกาสมาบ้านเนาะค่ะกับพาคุณแม่มานั่งกินข้าวอยู่ริมน้ำค่ะ หม้องนี้เขาก็เอิ้นว่าเป็นบึงเกลือเด้อค่ะ เป็นริมน้ำค่ะพี่น้อง เป็นร้านอาหารชื่อว่าแพบิลลี่ค่ะ บึงเกลือร้อยเอ็ดมีแต่เมนูแซ่บๆทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้อง หล่าสิพาย่างลงไปเบิ่งค่ะว่าเป็นแพแบบใด จริงๆน่ะสิพื้นสิต่ำกว่านี้เดะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้น้ำขึ้นค่ะ
อ๋อ
แพก็เลยดูสูงขึ้นค่ะพี่น้อง
อ๋อ แต่จริงๆมันก็คือเก่าล่ะเพียงแต่ว่าน้ำขึ้นมันก็เลยขึ้นมานำแม่นบ่ อ๋อมันลอยขึ้นนำ เฮ้ยมิกดีไหม
มีอะไร
กินข้าวริมน้ำ
โอเค
กินข้าวริมน้ำเลย นี่คุณยายถูกใจไหม
เฮ้ยน้ำ
น้ำน้ำ
ลูกสาวคนสวย
น้ำท่วม
โอ้โห
มาเบิ่งกันจ้าว่ามื้อนี้สั่งหยังกินแหน่
ตัวใหญ่มากๆอร่อยไหมคะ คุณยายอร่อยไหมคะน้องมิกอร่อยไหมคะ ปลาเผาก็ตัวเบ้อเร่อ ส้มตำกุ้งสดแซ่บๆกุ้งเผาพร้อม
แม่ตัวสั่งมาเปรี้ยวๆอ่ะ
ปลาเผาแบบเบ้อเร่อ เบ้อเร่อเบ้อล่า
มันเผ็ดอยู่ปลายลิ้นมันนี่มันเผ็ด
เฮ็ดอยู่ป่านี่แม่อาจารย์แม่อาจารย์แม่มา โอ้
โอ้คำมันสวยงามหอนมันหลวงหินเขาเลย
นี่แต่สั่งต้มยำมาแต่สั่งอีหยัง
ตานี่
ระวังก้างเลย
แม่กระเด็นไปหมดเลยอ่ะ
ส้มตำกุ้งสดแบบยั่วๆเลยใส่มะกอกด้วยโอ้ย
นี่สิกินหยังนี่
แซ่บหลาย
กินหยัง
ฮะ
อะไรมันคืออันนึงอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
ไหนหนูลองเปิดดูสิ ว่ามันอะไรอยู่ข้างใน
ไปเลย
กุ้ง
อ้าวกุ้งเต้นเฮ้ยเต้นแบบ
เฮ้ย
ปิดไว้มือออกหมดแล้ว
สะใจว้ายปิดไว้ก่อนลูกปิดไว้ก่อนกุ้งเต้นแบบสะใจมาก
ลงน้ำแล้วมันจะ
แม่เอาบ้างกุ้งเต้น แซ่บแบบ
กินอยู่สบายดี
โอ้ย
ปิดจังม่วง
แม่เบิ้ง
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้ปิด
กินท่านบ่
เอ้าเพิ่นบ่ได้ปิดเพิ่นบ่ได้
อ่ะแกจะเช็คบิล
กุ้งตายแล้ว
บ่ได้ไล่กินเพิ่นบ่ได้
เว้ยแม่มาขยับดูดิ
มันขยับอยู่เหรอ
เราอยากดูดิเดี๋ยวเอาตัวนี้มาใส่
เว้ยแม่ขยับอะไรนั่น
ก็ถอยแห้งหลายก็ตามแม่สิของเฮีย อืม กุ้งเต้นจ้า คุยคำใหญ่ๆ กินน้ำเก่งจัง เอา เอา เอาเอาเอาแม่ละโอ้มีความสุขหลาย
ปลาดิ
คำหนึ่งเร็วๆเคลียร์กลางเรียบร้อย
มันไม่กล้า
จังได้กินแต่ขนมบ่กินฮอดข้าว
จับบ่แม่ อาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน
อร่อยแห้งอร่อยแห้ง
นี่มาบัดนี้แล้วแม่จะพาไปนอนห้องแอร์เย็นๆ เอา
ปลา
ปลาค่ะ
อร่อยแห้ง
เฮ้ย
มิ่นกินอยู่ว่ามิ่นกุ้งดิบ
นี่แน่
กินหลายตัวแล้วอยากกิน
น้องคะ
เห็นแล้ว
พี่สั่งต้มยำกุ้งไปบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ค่ะบ่เฮ็ดพี่เปลี่ยนเป็นต้มยำ ต้มยำปลานิลเด้อ จ้าแต่ว่าอันนั้นพี่สั่งต้มยำกุ้งไปแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ ถ้าบ่ได้เฮ็ดพี่ขอเปลี่ยนเป็นต้มยำปลานิลถ้าเฮ็ดแล้วก็บ่เป็นหยัง ต้มยำปลา ฉ่ำๆว้าวๆร้อนๆเดี๋ยวซดน้ำดูก่อนค่ะ
คิดจานเลยสดน้ำ
โอ้โห ต้มยำปลา โอ้โหควนหวยหวนเลย โอ้โหหอนแห้ง นี่
บ้านไกลเกิดที่ได้แม่น้ำมันนี่ประกาศข่าวนี่บ้านมีไอเกียรติ
ดูน้ำน้
ยาสวดน้ำน้ำพนะลูกเจ้า เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวถ้วยมาก่อนสวดน้ำน้ำสวดน้ำน้ำนี่คือลูกเจ้า
มีไม่เห็นหรอไม่เห็นหรอซะมันอาบอ่ะ มาสวดวังแล้วมาสวดบังแซ่บแห้ง
ำบ่
พอแล้ว
สวดน้ำน้ำ
โอ้แต่แซ่บมากจริง
รูปหรือว่าอัดวิดีโอ
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปมุมซ้ายกลมๆอ่ะ
หนึ่งสองสาม
มาน้องมินด้วยสิถ่ายน้องมินด้วยดิ
แล้วจะถ่ายยังไงอ่ะ
โอ้คือดีดแท่งเอาวิดีโอที่วิดีโอที่น้องกระดีดอย่างนี้วิดีโอสิเอาดีดไหม
โอ้โห
โอ้โหน้ำกระเด็นแห้งแท้เอาไหมสั้นไหมสั้นไหม
อืม
แอบเบิ้ง
พอแล้วค่ะ
ยิ้มหน่อย